มาดูเรื่องของความคืบหน้าในเรื่องการย้ายวินรถตู้รอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปจอดที่สถานีรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันเพื่อที่จะจัดระเบียบความเรียบร้อยตามมาตรการของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นะคะมีความชัดเจนแล้วว่าการขอใช้พื้นที่จอดรถบริเวณดังกล่าวนั้นเป็นเพียงการใช้ชั่วคราวเพื่อที่จะลดผลกระทบด้านการจราจรค่ะติดตามรายละเอียดในช่วงเหตุรายวันค่ะ
นี่คือแผนผังเส้นทางที่คณะทำงานจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะ จะให้รถตู้ไปจอดพักที่สถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันก่อนที่จะวนรถมารับที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ โดยจะแบ่งเป็นสองเส้นทางเส้นทางแรกให้ใช้เส้นทางถนนจตุรทิศไปยังถนนราชปารภเข้าถนนดินแดงและอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ หรืออีกเส้นทางคือขึ้นทางด่วนไปลงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แผนจัดการเดินรถลักษณะนี้เป็นหนึ่งในแผนที่คณะทำงานเรียกว่าหนึ่งวินหนึ่งโต๊ะหนึ่งคิวหนึ่งคัน โดยจะจัดให้รอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไม่มีรถตู้จอดรอผู้โดยสารเช่นปัจจุบัน แต่จะให้ผู้โดยสารซื้อตั๋วที่โต๊ะขายตั๋วของสายนั้นๆก่อนที่จะวนรถมารับแล้วเดินทางออกทันที
เรายังให้เขาดำเนินยังจ่ายในพื้นที่เดิมจุดรับส่งยังเป็นจุดเดิมที่อนุสาวรีย์เหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนพื้นที่พักรถ คือพื้นที่พักรถเราอย่าลืมว่าในขณะนี้เนี่ย เป็นพื้นที่ใช้พื้นที่ทางเท้าใช้พื้นที่ริมขอบพื้นผิวการจราจรซึ่งจะกีดขวางการจราจร ค่อนข้างจะมากโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มีการจราจรหนาแน่นเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องระบายรถในส่วนนี้ออกไปพักพื้นที่อื่นแล้วก็หมุนเข้ามาเพื่อรับผู้โดยสารเท่านั้นเองครับ
สำหรับจุดจอดรถตู้โดยสารรอบพื้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือที่จอดริมถนนและจอดใต้ทางด่วนซึ่งเป็นพื้นที่เช่าผู้ประกอบการรถตู้ทั้งสองลักษณะยังไม่เห็นด้วยกับการย้ายจุดจอดเท่าไหร่นัก
ก็ไม่อยากอ่ะไม่อยากย้ายเพราะผู้โดยสารจะไม่ตามไปเพราะผู้โดยสารใกล้ป้ายรถเมล์เขาเลือกขึ้นได้ รถตู้รถรถตู้ได้รถรถเมล์ได้ ในเมื่อรถเมล์ไม่มีเขาก็มาขึ้นรถตู้
ของพี่เองพี่คิดว่าตรงของพี่นะคะ ไม่น่าเพราะว่าเราไม่ได้ไปกีดขวางการจราจรเลยพอลงจากทางด่วนมาก็เข้าพื้นที่เรา พอผู้โดยสารขึ้นแล้วก็ขึ้นทางด่วนเลย ทั้งหมดในในพื้นที่พี่จะเป็นอย่างนั้น อ่าไม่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 สะเทือนนะคะเพราะมันอยู่ในในที่ของถ้าพูดเอเอกชนหรือเปล่าใช่เอกชนนะคะ
คณะทำงานจัดระเบียบรถตู้โดยสารยังให้เหตุผลด้วยว่าที่เลือกใช้สถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์เป็นจุดพักรถชั่วคราว เนื่องจากเห็นว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกในการขนส่งทั้งรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์รถไฟฟ้าใต้ดินและทางขึ้นลงทางด่วน ส่วนสถานที่จุดจอดถาวรยังอยู่ระหว่างการพิจารณาเบื้องต้นเห็นว่าอาจจะเป็นบริเวณใต้ทางด่วนดินแดงโดยจะทำเป็นอาคารจอดรถสองชั้นและจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ซึ่งคาดว่าจะก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปี การให้รถตู้โดยสารสาธารณะย้ายจุดจอดไปยังพื้นที่ใหม่ครั้งนี้ คณะทำงานจะเริ่มปฏิบัติในวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไป และจากนั้นจะมีการจัดระเบียบในการปรับปรุงพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก การพิจารณาออกแผ่นป้ายทะเบียน ส่วนรถตู้โดยสารป้ายดำจะต้องหยุดให้บริการทันที ทีมข่าวอาชญากรรม ThaiPBS รายงาน